วันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2565 หลังจากที่ได้รับหนังสือตอบรับจากทางการเอมิเรตส์อิสลามอัฟกานิสถานในการเดินทางมอบความช่วยเหลือ ทีมส่งมอบความช่วยเหลือ 7 คนที่ประกอบไปด้วย นายกลยุทธ์อายุเคน นายกสมาคมมิตรภาพไทยปากีสถาน นายสมคิดรุ่งโรจน์ นายจรัญเพ็ญรักษ์ นายอุสมานงามสมชาติ นายอุมัสคานโคเกเคน นายริยัสปาทาน และผม นายสราวุธมาลัยทัศน์ ซึ่งเป็นตัวแทนของ White Channel ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ ด้วยสายการบินการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 349 เวลา 19 นาฬิกา ถึงสนามบินนานาชาติ อิสลามาบัด ประเทศปากีสถาน เวลา 21:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น 4 ชั่วโมง 40 นาที